แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมาหอดจอดถึงมาตามตัวเลขแนวทาง ของหมอดูตาทิพย์ หลังจากที่มีโชคไม่ใช่เลขมันแตกสามตัวมา รอบก่อนยังไม่ได้ตัวเลขครับ มื้อนี้แอดเองเลยมาตามเอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นเพื่อจะมาฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 รูปแบบและแนวทางจะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นเลขฝันบ่หรือว่า มีคนมาบอก หรือว่าได้ยินจังไดเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังพ่อหมอเพิ่นเว้าเพิ่นจาครับพี่น้อง FC เนาะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับ ไปเข้าไปฟังหมอดูตาทิพย์เพิ่นเว้าเพิ่นจาครับพี่น้องเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพ่อคร
ช่วงเช้าๆบรรยากาศัเย็นๆหลังฝนตกครับพี่น้อง
บ ไม่ร้อนเลยนะพ่อเนาะ
อืมบ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้อากาศดี
มื้อนี้
อากาศดี
กล้องก็สำบายคนก็สำบาย
โอ้
แขกก็บ่ทันมา
พอดีเวลาว่างๆครับยามเช้า
ครับ
ค่ะ
มารอบก่อนไม่มีตัวเลขนะรอบ
แม่น
มาดีใจนำ
ที่ เรามาดีใจเฉยๆนะครับ
แม่ ยังบ่ได้ตัวเลขงวดที่พระเอ้ยบางคลิปก่อน
ครับ
พ่อฝันแล้วบ่ค่ะ
หือ
ฝันไป
ฝันอยู่
มันอยู่ระหว่างพี่น้อง
โอ้
การบ่เป็นตัวเลขเป็นปัญหา
ย
เป็น
โอ
ปัญหา
ปัญหา
้
ปัญหาต้องตีเอาเหรอนะ
ดีเอาแล้วบาด
ฝันว่าเขามาขายปลา อ่างบักใหญ่ เขาไปอยู่ในหันนั่งได้เป็นสิบอ่างปลา
อืม
คือเรือนี่ล่ะยังบ่แม่น
ครับ
มาซื้อปลาเด้อมาซื้อปลา เลี้ยวเข้าไปแล้วยืนอยู่กลาง กะลังปลา ปางปลา เดี๋ยวเข้าไปมีแต่ปลากด
ปลากด
เอา มาขายปลาจังไหนมันอยู่ในหยินอยู่กลางบ่ย่านปลา ปลามีแต่ตัวเท่าแข้งนี่ปลากด
อืม
ดิ้น เนี่ยเอามันบ่ซิดขามันบ่เพิ่นว่า
บ่แม่นปลา ดุกปลากด
แม่น ผู้ชาย
ไปตกปลาบ่ค่ะ
เขามาขายปลา
โอ้เขามาขายปลาผู้ชายบ่ค่ะมาขายให้ฝัน
แม่น ฝัน ขึ้นแรกก็มาฝันอันเดียวกัน โอ้ขึ้นสอง แต่ผู้หญิงบัด
อืม
อ้างป่าสู่เก่า ป่ากะกดคือเก่าเขา เมื่อฝันเป็นแนวอื่นแนวก็ฝันแต่อันเก่าแท้ว่า
อืม โลจักบาทแล้วบ่เพิ่นมาขาย
บ่ถาม บ่ได้ถาม เหลียวเบิ่งแล้วบ่พอใจโลด เพราะบางคนมันยืนในกะลังน่ะป่ามันแล่นอ้อม ย่านโอ้ย ญาติปลาซิดขาคนเด้
ครับ
คนบ่พ่อบ่แม่นพ่อแม่นบ่
บ่
อ๋อ
คนขายปลา
คนขายปลาไปยืนอยู่กลางกะลัง
แม่น ก็สิตีใส่80
อืม
อืมปลากดบ่ค่ะ80ตัวเดียวบ่พ่อ
แม่น
สี่ให้ตีซอยเนาะ
9 8 0
980
980
ศูนย์สิมาอีกอะ
มาตัวกะลังตีใส่ศูนย์เลยล่ะปลากับแปด
คนขายก็ศูนย์ศูนย์ให้ส่ง00บ่ค่ะ
หืม
คนขายปลา
บ่ตีบ่ศูนย์
ตัวพ่อ อืม
เมื่อคืนนี่ก็พัด ฝันว่าเขาไล่จับ
อืม
จับได้มาสองคนแล้วว่าซั่น ตำรวจอิหยังมาเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า
ว่า
เป็นหยังบ่
ผู้ชายบ่ค่ะจับ
อืม
ผู้ชาย
มาสองคน
ตำรวจจับ
ตำรวจจับแต่บ่ทันจับเจ้าของ เขาจับผู้นั้นก็
ฝัน
เป็นฝันพี่น้อง
หอยตรงเตียงอยู่เอาแม่นหยังล่ะ
ครับ
ทั้งสองบ่ค่ะ
บ่ผู้เดียวนั่นล่ะ
อืม
เจ้าของว่าดิ้น
ฝัน
งนหัวสิหนีน่ะ
เห็นตำรวจจับคนนี่เลขเขาได้พี่น้องเนาะ
หูเมีย
แต่เก่ากับเขาแล้ว
ครับฝันว่าจะเกี่ยวกับตำรวจเนาะ
ครับ
พ่อได้เสี่ยงเลขบ่ซั่น
บ่ได้เสียงมีแต่ภาวนาแล้วก็นอน บ่เสียงจักเที่ยเลย
อืม
ภาวนาแล้วก็นอน
ครับ
FC โทรดูดวงนะคะ
อืม
เพิ่นโทรดูทั้งโทรศัพท์หลายบ่ค่ะเดี๋ยวนี้
บ่ค่อยรับยามรับยามมื้อแลง
อื
โอ
มเมื่อยเนาะ
ยามตอน้บ่าย
คือรับแต่คนมาเบิ่งเองก่อน
เมื่อคืนนี่ 2 ทุ่มยังโทรมาอยู่โอ้ยให้เวลานอนแนวว่าซั่น
<laughs>
มาเบิ่งดวง
ครับ
โทรมาเบิ่งดวง
อืม
อันนี้รู้จักอยู่เนี่ยเบอร์นี้มา
<laughs>
803
จนจำเบอร์ได้แล้วพ่อเนาะ
803
ถูกเข้ามาโทรมาประจำจนจำเบอร์ได้
กรุงเทพมาจากกรุงเทพ
ก็คือ980เนาะพ่อเนาะที่พ่อตีไว้
กตีใส่ ตัวเก่าอย่าลืมเด้อลงแน่
ตัวใดพ่อ
25
25
25
ของผู้ชายสองคนเนาะ
แม่น
ฝันว่าตำรวจจับผู้ชายสองคน คืออยู่เด้
แล้วก็05เท่านั้นล่ะ
แล้วก็05
05
นี่เท่านั้นเลขเดียว
เดี๋ยวเนาะค่ะเป็นความฝัน
บอกเพิ่นว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะให้ตีเอาเด้อ
908หรือ980เนี่ยว่ามันได้เงินแล้วไปแล้ว
อืม
อืมว่ามันได้เงินเดือน
ตัดเล่นเอาเนาะพ่อเนาะ
ที่เขาผูกข้อน่ะมันเรียกตัวเก้าเนี่ยแหละ25
อืม
อืม
980 25 05
เลขที่งวดก่อนอาจมันออกที่สองงวด
แต่ละอาจจะไล่ด่านมาแล้วบ่เนาะ
เอาเขาให้72พอ27 25 27มันออกกันได้ยัง25
อ๋อ 272มันออกไปแล้วมันเหลือ 25เพราะว่างวดบางหัดมันแตกสามตัวคนเดียวสี่คนนะมันสาม
โอ้ ครับ
สี่ตัวแตก
เอาไว้ทะเลียงกันในแจวเลยเนาะ
บ่
คันมันออกล่างมันก็สิหมานเยอะแล้ว
<laughs>
คือตั้งเป็น10ใบนะ7227
อ๋อ
มันเสียบออกบนซะส่วนตัวมันบ่ได้แล้ว
อืม
วันนี้ก็บ่หลายตัวคือเก่า
ครับ
วันนี้ก็บ่หลายตัวแขนเป็นแขน
บ่หลาย
พ่อมากตัวใดคะ ส่วนตัว
มัก98
98
98เป็น68ก็ได้เนาะ
98และ80นี่ล่ะ
98กับ80
0 8 98 08มัก
980
อันตัวตายเลยเนาะพี่น้อง
ตัดเอาบ่หลายตัวนี่แหละ
แม่มันเป็นเลขบ่หลายตัว
อืมตัดเอา
อาจสิย้ายไปหลายก็ส่งสิเป็นหลายตัวเนาะ
อย่าลืมว่าเก้าเป็นหัวไก่เนาะพ่อเนาะ
มี มีไม่หลายตัวนะครับ
เป็นได้
แม่นบ่หลายตัว
ปลานี่มันปลากดนี่ ทั้งสองคืนตอนนี้
เออ
ก็ปรากฏ
ฝันสองคืนซ้อน
ก็อ้างอันเดียวแต่ผิดแต่ยิ่งกับไส้
อ๋อ
ขึ้นแรกผู้ชายมาขาย
ครับ
ขึ้นสองผู้ยิ่งมาขาย
อืม
อืม
อ่านถือว่าเป็นศูนย์
เวลาตีใช้ศูนย์ตัวอ้างน่ะ ปลาก็เป็นแปดที่แล้วซกมีตั้งแต่ของใจแต่ผู้ยืนอยู่กลางคน
อืมเพิ่นอยู่กลาง
ที่เป็นเก้าหรือเป็นหนึ่งเท่านั้น
หมายความว่าจังไดเนาะ ตีซอยกันเด้อท่านผู้ชมเป็นความฝันหมอดูตาทิพย์งวดที่แล้ว เว้าคันสิเว้าก็แตกสามเนาะ 272
แตกสามครับ
อืม
ถือสู้โตหมายแต่มันบ่ครบหกตัวคันหกตัวรางวัลที่หนึ่งอะ
แม่น <laughs>
<laughs> เพิ่นให้มาสี่ตัวว่าถือว่าสุโต
ผู้มีบุญก็ได้แนวมันนี่เป็นบุญวาสนา
อ่า
ครับ
เป็นเงินเทวดา
ครับ
คันดวงตกดวงหยังกะ
แต่โทรมาถามให้27 25ก็ยังบ่ได้
อืม
อืมแล้วแต่ดวง
โทรให้หลายตัวแค่เนี่ย
แล้วแต่ดวงเราเนาะพ่อเนาะแล้วแต่บุญเรานำเนาะ
นี่
อยากเช็คดวงกับพ่อหมอก็ได้เด้อค่ะ
โอ้ย อยาก
มาเบิ่งดวงซะก่อนเนาะ
บ่ได้ซื้อเพราะว่า ก็สิเฮ็ดจังไดแล้วเนาะ
มาบอกไปเลยเนาะพ่อเนาะ
บุญวาสนาบุญบารมี
เป็นแนวทางบุญวาสนาไผวาสนามันคือว่านั่นน่ะ
ดวงเพิ่นว่าท่านใด
เทวดาก็ ลำเอียงอยู่ดิ
<laughs> เป็นยังไงพ่อ
อ้าวลำเอียงตัวผู้ขายเลขเขาได้รวยเอารวยเอา
อืม
แต่ผู้ซื้อขอว่าซ่านมือเป็นหอนก็บ่ให้
ขอแล้วขออีกเด้
เอออังแล้วอังอีกว่าติ
ว่าแต่ว่าของพ่อก็สาม
ก็สรุปว่าได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 รูปแบบแนวทาง 3 ตัวตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ 3 ตัวตัดเล่นเอาครับพี่น้อง แนวทางของพ่อหมอหมอดูตาทิพย์ที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 980 พี่น้องก็ไปตัดเล่นเอา ส่วน 25 และ 05 ก็ยังอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง FC หามีโชคมีหมานงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ชื่นชอบคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามไว้นำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ให้ร่ำๆเรื่อยๆกันสู่ผู้สู่คนบุญกุศลใดได้สร้างสมบุญมา หนุนส่ง FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยกันสู่ผู้สู่คน คลิปนี้สิได้ลงไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องโชคโชคมันหมานสวัสดีครับ